วิลืมดูเน็ตว่าเน็ตดีหรือเปล่า
มี Wi-Fi นะ
ใช่ไหมคะแต่พี่เปิดไปแล้ว อายุเท่าไหร่ อุ้ยเป็นพี่โมอยู่โมยี่ห้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสุขคนนะคะคนเป็นยังไงแน่วันนี้ป้านมาเป็นดาราโคเรียเนาะว้าวสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวยสร้างได้ที่ไอแม็คคลินิก อืม มุจาวาดีพี่น้องเดี๋ยวตอนสองนี่คอยจะอ่อนประมาณหาทุ่มเด้อคอยเตรียมแจวบองลวกผักแล้วแล้วก็มาเคลียร์คืนก็คือรอบสองนี่หาทุ่มเพราะว่าคอยคิดหอดเจ้าเอ้าสิมาอ้วนอีหยังเจ้าของจอยเลยเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องโมเป็นเน็ตไอดอลประจำคลินิกนะคะ
หมออย่าว่าเน็ตไอดอลเลยค่ะหนูพุ้นท้องค่ะ
รัดท้อง
บอกว่าสาวตลกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอก่อนนั้นเราเป็นอะไรนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือผอ
เป็นได้หมดค่ะ อันนี้ก็คือลูกค้าเข้าที่เอ่อคลินิกลาดพร้าวนะคะ
แล้วแต่บทบาท
วันนี้โบท็อกซ์แล้วก็ดึงหน้าทุกอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นเคสนี้ทำอะไรคะหมอ
อันนี้โบท็อกนะคะโบท็อกก็จะลดเลือนริ้วรอยนะคะมันก็จะทำให้หน้าเราพอเราอายุเยอะขึ้นเนาะผิวมันจะขาดความชุ่มชื้นพอขาดความชุ่มชื้นแล้วก็คือเหมือนผ้าที่มันยับอะค่ะเวลาเรายิ้มมันก็ยับยับการฉีดโบท็อกก็เหมือนขึงขึงผิวผิวผิวให้ตึง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับคนหน้าที่ยานมากนะคะแก่หน้าแย่เหี่ยวหน้าแห้งคือฉี่ควายแห้งนะคะ
คนไข้ก็จะตก
ภาษาอีสานมันเหมือนขี้ควายแห้งอะค่ะหมอ คือขี้ควายมันจะเป็นแบบว่าย่นๆนะคะ
อืมเอาพูดชัดๆขี้ควายใช่ไหมคะ
ขี้ควายค่ะเป็นชี้สัตว์สัตว์ที่เอ่อขึ้นชื่อทางอีสานนะคะ <laughs> พี่น้องป้าดข่อยคือพึ่งวึ่งแต่มื้อนี้มาเป็นดาราเนาะ ดาราหนังเอกเนาะ โปโปแล้วก็ว่าข้างสันสีเนาะ สีสวย ข่อยกำลังเบิ่งหน้ากากอันนี้เลยพี่น้องตะวัน ข่อยว่ามันมันเป็นจังไดบุ เออเขาสิถอดหน้ากากแล้วผู้ใดระบาดนี่แล้วก็ทำทายเฮารุ่นหลายๆตอนสินะแล้วแต่ว่าแห่งบ่เฉลยจากเทียข่อยก็จักสิวางได้เนาะแม่ป้าพ่อลุง อืม มื้อนี้แม่ผู้ใหญ่ก็สิแบบว่าฉีดโบท็อกซ์กลับไปสักสิบเข็ม สองร้อยยูสิเนาะ แต่ว่าข่อยเตรียมแนวอยู่แนวกินแล้วพวกแจวบองพวกอ่ามะเขือคืนนี่อย่างสิล่ะพี่น้องตอนซองหาทุ่มหมูจอยฟ้านอนไปอาบน้ำล้างหีมันแล้วเรามาเจอกับข่อยรอบสอง พี่โมไปฉีดโบติโอเฮโซเนียนั่นแหละพานุ่มพาแตด นะพี่น้อง ด่า ด่ายังคะ หมอคะตอนนี้หนูยังไม่หันกล้องไปหาหมอค่ะหมอไม่ต้องทำหน้าสวย โอเคค่ะอยู่ที่อ๋ออยู่ที่ลาดพร้าวนะคะลาดพร้าวสี่สิบสามทับทับหนึ่ง นะคะเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะในกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็มีสาขาที่ดาวอังคารด้วยนะคะ
เอาหมอ แค่นี้ฉีดแค่โบท็อกซ์ใช่ไหมคะ
กำลังจะเปิดสาขาที่ดาวพลูโตเร็วๆนี้ค่ะ
<laughs> โชว์ชุดนะคะ วันนี้ชุดเป็นลายลูกไม้สวยๆนะคะ เหมาะสำหรับไปงานแบบว่า อัปมงคลนะคะ
See through ไหนแปะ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 
หมอซีทูมันเริ่มไปคล้องกับอันต่างๆแล้วค่ะ
อันนี้ยี่สิบ See through แข็งมา
ป้าดไปงามครับพี่น้องจะอิจฉากันทอคนมันสวยเนาะ
มั่นเนอะ มั่นหน้าเนอะ
หมอเสียงตั้งแต่ไปเกาหลียังไม่เสร็จเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเธอต้องออกงานเมื่อไหร่อีกเนี่ย
เสียงยังไม่มาเลย อะไรนะคะ
ออกงานเมื่อไหร่อีก
โอ้เสียงดังไปไหม ออกงานอะไรคะ
ไม่รู้จะต้องมีงานออกงานอะไรที่มาซื้อของที่นี่
อ๋อก็เป็นงานประกวดดาวเดือนนะคะ
เมื่อไหร่คะ
วันที่สามสิบนะคะหมอค่ะแล้วก็หนูก็จะไปงานหนองคายวันที่เอ่อ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะคะเจอกันหนองคายสามวันนะคะ
สามสิบพันฉีดลดแฟตไปเลยไหมวันนี้
อะไรนะคะหมอ
ฉีดลดแก้มหน่อยไหมเหนียงเหนิงเธอ
ได้ค่ะหมอพร้อมค่ะ
อ่ะ
ขอสิสีดหนาสิสวยเด้อมึง
ไปเนี่ย ลดเหนียงให้นางหน่อย สองสองโดส
เพิ่มความเพิ่มความเอ่อ เพิ่มความเป็น ความเคียวในตัวคุณนะคะพูดเดี๋ยวมาอย่างนุ่มใหญ่เป็นว่ามาทำอะไรคะอ๋อมากินตำมะละกอ พี่น้องตอนสองหาทุ่มไม่ค่อยเตรียมเจียวบ่งเจียวบ่องพวกบะเขือเคลื่อน
หมอเป็นคนบอกว่า
บะเขือเปาะหน่อยๆน้องค่อยหิวแห้งแล้วค่อยกลับไปกินหาทุ่มพอกันอ่อนอยู่อีกหมองนึง คนสวยต้องแลนไปไหนมาหนีเลยเนาะ
อ่า
ฮอน
ก็
คือ หมอลูกค้าไม่ว่าเราใช่ไหมคะ
เรื่อง
เรื่องกระโดดเต้นนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันมีโอกาสมากรุงเทพกับสิแวะคลินิกทุกสาขานะพี่น้องค่ะมือจับกับสิมาพบมาพอข่อยเนาะเด็กความเกาหลีเนาะ
เห็นไหมคะ
ป้าสาวเกาหลีนมใหญ่แห้ง สวยใสที่นมใหญ่ที่
จริงเหรอแต่เกาหลีหน้าอกใหญ่เหรอคะ
หมอคะเราไปถึงเกาหลีนะผู้ชายได้จับนมนะคะนมคลินิกเราพุ่ง
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นิดนึง
เคี้ยวค่ะอ้วนขึ้นเปล่ากันปะ
ผิวขาดน้ำมันไม่ใช่ผิวแห้งนะคะมันเหมือนกับ
อ้วนหรอ ไม่นะ
พอเราอายุเยอะขึ้นพวกคอลลาเจนชั้นไขมันมันก็หายไป
มีเซ็กซี่นะคะ เฮ้ยว่าไง
แล้วเวลาเรายิ้มปุ๊บมันเลยจะแบบเห็นริ้วรอยเล็กๆเยอะอะไรเงี้ยฉะนั้นก็อาจจะต้องทานวิตามิน supplement พวกแบบว่าวิตามินอีจะกลุ่มเดียวกันนะวิตามินอี evening primrose fish oil อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือกลุ่มกลุ่มเดียวกันเลือกทานตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ อืม แต่ถ้าบำรุงผิวส่วนใหญ่เราอาจจะได้ยินวิตามินอี นิดนึงแมว
อันนี้คือฉีด
ฉีดโบท็อกซ์ค่ะ
โบท็อกให้เอ่อดึง ให้หน้าตึงนะคะ
ทำให้หน้าตึง
ไม่ใช่ฉีดจมูกนะคะ
ฉีดโบท็อกซ์นะคะ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะทำอัตวิบากกรรมตัวเองฉีดหน้าตัวเอง
เอ้ย หมอจะฉีดหน้าตัวเองนะคะต่อไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคค่ะ ความสวยสร้างได้ทุกคนต้องฉีดนะคะ แล้วค่อยก็เต้น หมอวันนี้รู้สึกว่าหนูกินน้อยแต่หนูไม่ผอมลงเลย
ใช่พี่เห็นด้วยเนี่ย
ปีหน้าลงทิฟฟานี่นะนี่
พกมาพกมา
พกมาด้วย ไม่หรอกตอนแรกคือเอ่ออุ้มจะให้ฉีดที่นู่นเห็นหน้าหมอเยินไงแต่หมอบอกว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมาที่นี่
เป็นยังไงนั่งแบบ
เอาออกไปเลย
นั่งแบบเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้นั่งแบบหิวเข่าแห้งพี่น้องเอ้ย
มันจะเย็นเกิน
บออาจสิบ่หอนหาทุ่มดอกไปหอดสิอ่อนเลย
แล้วแบบทีเดียวยางยาว
พี่โบทำอย่างนี้อ่านไม่ออกค่ะ ทักมาใหม่ ตื่นหมดค่ะแม่อ่านสวัสดีค่ะ
จะฉีดตัวเองแล้วนะคะ
โอเคค่ะหมอจะฉีดตัวเองนะคะ
ธรรมดาหมอฉีด
วันนี้หมอจะฉีดฉีดอะไรคะ
เองแล้วฉีดเอง วันนี้จะฉีดคอมไบนะคะตั้งแต่กลับมาจาก
อ๋อคำไมที่เขาถามมาเมื่อกี้ว่าเท่าไหร่
อ่าพอดีกลับมาจากเกาหลีแล้วก็คือสิวขึ้นหน้าเยิน
สิวขึ้นนะคะ
ก็เลยแบบว่าฉีดสักนิดนึงนะคะเพราะกลับมาแล้วแบบไปเมืองหนาวมาหมอไปญี่ปุ่นติดทิศนึงแล้วก็มาเกาหลีอีกหนาวผิวแห้ง
ค่ะ
ก็การฉีดคอมไบก็จะเป็นการฉีดบำรุงผิวฉีดทั้งหมดประมาณ สิบถึงสิบหก จุดนะคะแล้วแต่ปัญหา ถ้าปัญหาอยู่ตรงไหนเราก็ฉีดไปตรงนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วหมอก็จะฉีดตัวเองแล้วนะคะ
ฉีดเหมือนกัน
โอเคสวยสร้างหน้าที่อีกทุกคนต้องสวยนะคะหมอก็ต้องสวยนะคะ
นะหรือว่าโมจะฉีดให้หมอ
<laughs> พนักงาน หมอคะเดี๋ยวหน้าหมอเบี้ยวนะคะ ก็คือเราดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ <laughs> เป็นดีเจมอนเจ็บไหมคะฉีดหน้าไม่ค่ะเป็นแบบว่าเหมือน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 มดกัดค่ะ
ฉันมีเขา
หมอคะมันบวมปูดขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
เอ่อตัวยามันเป็นน้ำอะค่ะเราฉีดจุดหนึ่งประมาณสักครึ่งซีซีมันก็ปูดแป๊บนึงประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวก็ยุบ
อ๋อฉีดหน้าเท่าไหร่คะก็เดี๋ยวเขาไปดูในเพจเอเมคลินิกนะคะไม่ว่าจะเป็นโบท็อกเป็นราคากันเองไหมพี่น้องเขาจะบอก
มีหลายสูตรนะคะก็คือสูตรหน้าใส
เออ พี่โมแรงไหมแรงอยู่นะ
ใครแรงฉันแรงเหรอ
อ๋อเขาว่าหนูค่ะหมอมันเป็นคำพูดแบบว่าติดปากของหนูแล้วนะคะ
อือฮึ
แล้ววันนี้ดิฉันก็จะฉีดเหมือนกันนะคะ
โมไม่แรงค่ะโม เสแรดอุ้ย
โอ้ย
โมน่ารักที่สุดในสามโลก ทุกคนยืนมองด้วยความสยดสยอง
ทำจมูกเท่าไหร่คะมันมีมีหลายทรงนะคะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนลดนะคะในช่วงนี้
เป็นสิ
ทำนมที่ไหนคะที่เอเมคลินิกค่ะ ทำวันเดียวลุกขึ้นเลยค่ะ
ทำวันเดียวไปเต้นเลยค่ะ นะ
หมอแต่หนูทำวันเดียววันนั้นหนูลุกขึ้นเดินเลย
ใช่ลุกขึ้นเดินต้อนรับแขกในคลินิก
หนูถามตอบหนูด้วยค่ะอุดรมีคลินิกไหมคะโอ้อีนักอันนี้มันนอกมากเลยเขามีตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำแล้วจ้าหนู ให้ดาในบัดนี้เขามีตั้งนานแล้วที่อุดรหน่อยเชยมากเลยไปที่ยูดีทาวนะคะคลินิกบักไงหนึ่งมาเป็นวัด เหตุนมจากบาทย้ายโอ้กระสิบประมาณวัน หกหมื่นถึงแปดหมื่นนะคะก็คือผ่าใต้ราวนมนะคะ
ก็คือต้องบอกว่านมมีหลายยี่ห้อนะคะ
ค่ะ
นมมีหลายยี่ห้อซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะก็จะราคาแตกต่างกันไปแล้วแต่ยี่ห้อเหมือนซื้อรถเนาะรถญี่ปุ่นก็วิ่งได้รถยุโรปก็วิ่งได้เหมือนกันทำไมเราเลือกรถยุโรปคะอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนมก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆนะคะมียี่ห้อลูกโป่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ เอาลูกโป่งยัด
มียี่ห้ออะไรอีกมีลูกโป่งมีอะไรอีก
อ๋อฟักทองนะคะ
ไม่มีส้มโอ
ฟักทองยัดได้ ยูนิตเท่าไหร่อ๋อก็จะสีบ้างเลยนะพี่น้องไปเอามาอ่านให้เพิ่นได้ฟังได้ไป
อะไร
อันนั้นมีมีเอา
อะไร
โบชัวราคาค่ะ โมจะได้อ่านถูกตอนนี้หมอแผวกำลังฉีด หน้าตัวเองนะคะเพราะว่าหมอไปเกาหลีมาแล้วมีสิวหรือว่าหน้า ผิวมันต่างเอ่ออากาศมันต่างกันกับเมืองไทยนะคะนี่ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ขออให้ทุกคนอ่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโบท็อกลดกรามนะคะ เก้าพันเก้า นะคะหน้าเรียวอะไรพี่น้องอ่านเลยเด้อนี่เด้อ
หมอไม่ประคบเลยเหรอ
นี่เด้อ
ไม่นี่เกียด
อ่ะ
มีขี้เกียจด้วยอ่ะหมอบอกขี้เกียจ
เห็นแล้วเนาะ เห็นชัดเจนไป ทีนี้ก็จะมาข้างหลังเด้ข้าวหนึ่ง นี่เด้อ อ่ะ
ถ้าเลือดออกก็ดี
อ่านท่านบอ
ถ้าเลือดไม่ออกก็ไม่ต้อง
จมูกนะคะประมาณหมื่นสี่ตัดปีกหมื่นสองตาสองชั้นมีหมดนะพี่น้องตะวันในนี่กับสิมีเอ่อส่วนลดต่างๆเนาะพี่น้องเนาะอืม อย่างเช่นใบที่ข่อยเคยแจกผู้เจ้านี่ใบละหมื่นก็คือจ่ายหมื่นหนึ่งก็คือจมูกนะคะแล้วก็คางมีสองอย่างนะคะแล้วก็กลับมา
เหมือนเขาทำหน้าเสียวมากอะ
พึ่งวือหึง
ให้หมอฉีดให้เดี๋ยวแล้วหนูก็ไปกันนะ
ยูซะ
นั่นเลยกลัว
โอเคให้หมอฉีดให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปทัวร์อ๋อ คลินิกที่ลาดพร้าวนะคะก็จะเป็นห้องหลายๆห้องพี่น้องเอ้ยลูกค้ากันละลูกค้ากลับไปแล้วเมื่อกี้หมอก็ฉีดไปหลายคนลูกค้ากลับมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเอเมคลินิกนะคะที่ลาดพร้าวก็จะเป็นคลินิกที่อบอุ่นนะคะเหมือนบ้านให้เราเปรียบเสมือนบ้านของคุณสิคะ The curve is is home my family and it comes in จะอ้อมาสีดนาสีดยัง Yes Botox the first เชิญที่เอเมคลินิกค่ะบ่ว่าสีบ้านนั่นพี่น้องเนาะข่อยเป็นพรีเซนเตอร์ก็ต้องเบาถึงเพื่อนนั่นแหละเนาะความสวยข่อยก็คือสวยขึ้นอีหลีข่อยก็เลยว่าเออต้องเบาถึงเพื่อนในจักน้อยนี่สินะพี่น้องแล้วต่อไปข่อยก็สิออนสดประมาณหาทุ่มกินข้าวเนาะแจ่วบองแล้วก็ ลวกบักเขือคืนแล้วก็ทอดเนื้อ เอเมคลินิกก็มีหลายชั้นนะคะชั้นข้างบนก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ The Service Community โอ้ซิวขึ้นแล้วมาจากเกาหลีอันนี้เอาหน้ามันบ่คือกันเนาะ <laughs> ลาดพร้าวอะไรคะลาดพร้าวสี่สิบสามทับหนึ่งนะคะ รถไม่ติดค่ะช่วงนี้แบบว่า กำลังมีไม้มาส่วนสารนะคะ อันนี้แต่งหน้าตั้งมือเสาเลยพี่น้องไปจังไรเนี่ย ค่ะลูกค้าเราก็จะกลับแล้วนะคะ
เตรียมยาให้น้องโม
น้องโมจะต้องทำอะไรคะ
จะต้องแฟตอะไรที่หมอบอกให้สุด
โอเค โมก็จะแฟตนะคะ พี่น้องกล่องซันบนนี้มุจอลำคาญข่อยบนนี้ยะฝ่าลำคาญด้วยบอสันตบ ป้าหุ่นนางแบบโมกำลังได้นะหุ่นกำลังมาช่วงนี้ อบอวบอึมๆผู้ชายก็มาดึงดึง พี่น้องมือข่อยทายคลิปเด้อข่อยสัญญาค่ะมีเวลาวะมือพอกันอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเริ่มเออแล้วว่า หมอค่ะหนูเริ่มเออแล้วค่ะ ให้มือเจ้าบังคอยคักดูว่าคอยเป็นแบบใดสิเดี๋ยวเราคนเซ็กซี่เห็นอย่างบ่หนาเกลือด <laughs> บอกมาเลยพี่กี่ทั้งไหนสวยๆใสๆมันสิมาสู่อีนมใหญ่แต่จังไหนบ้า ว่ามากกันน่ะองค์หญิง อืม สิเด้อนมเอเม่หลีเอเม่นางเอเม่ดึงดึง ดึงดึงอะดึงดึงโอ้ย มันขึ้นกินยาคุ้มไปสองเม็ดพี่น้องเอ้ยก็จะสิบางเลยสิว่าเออบ่เออนี่ก็แล้วเออค่อยก็สิบางอะไรนะ ห้าทุ่มเตรียมแนวอยู่แนวกินเราเด้อพี่น้องเด้อเออ มุทสิล้อข่อยมึงข่อยสีดหนาบ่นี่ หมอกำลังเตรียมยางพี่น้องล้อข่อยสีดตะวันหนาข่อยแต่งหนาตะซอแล้วมันคือบ่ไหวยังสิคือว่าเป็นแม็กเป็นอย่างดูเนาะ สิบ่ได้โมปูนมาโมตีเวลาเฮ็ดน่ะนะเออ นมใหญ่คักแสดงว่าคนสวยเฮ็ดอย่างบ่น่าเกลือด มุเจ้ามุเจ้ากินข้าวแรงไปนี่อาบน้ำไปนี่ไปอาบน้ำอาบทาเจอกันเลยมุเจ้าไปอาบน้ำเย็นเย็นแล้วมานอนเมืองข่อยเนาะประมาณช่วงจะห้าทุ่มข่อยก็สิอ่อนสดแล้วก็มากินแจ่วบองเตรียมไว้แล้วบักเขือเปาะบักเขือคืนอันนี้หน่อยๆแม่อือแล้วก็สมงัวสมหมูกับเตรียมไว้แล้วเด้บูมมึงเข้ามาจีนี่อีบูมตอบมาดูอีแมน อีบ่มีความสวยคือแม่ <laughs> โอ้ย มีเอเม่เสียใจนะแบบ คือชนี่หน่อยอยู่ในเนาะเป็นตะอ้อสิเนาะ มาถอนฟันบอก มาอดฟันแขวมันเหลียง
เอาอะไรพ่อกินเลยนะ เอาอะไรพ่อกินนะ
เดี๋ยวโทรศัพท์พี่บอก
เอามุเจ้าเป็นอย่างคือเมืองคอยมาคอยตาหักเต หรือวางได้ ปีหน้าลงทิฟฟานี่เดี๋ยวนี่ ที่หนึ่งเดี๋ยวนี่ ปีหน้าเขาไม่เอาสวยเด้อเขาเอาแบบอบอวบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะความสามารถล้นหลามเด้อ มันหมดยุคสวยแล้วเดี๋ยวนี้นะมันเป็นยุคแฟชั่นสาวอวบ อะดึงดึง เคสหมดยัง
หมดแล้ว ต้องรอรอ
พี่น้องมูเจ้าที่ล้อข่อยบริหาทุ่มเด้ออันจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อข่อยกับสิคอสีหนาสีตาตัวละคนมันสวยเพราะฉะนั้นฝากอีเมลที่นี่เขาไปเมืองในเพจเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นโปรออยทุกอย่างสวัสดีแม่โบสวัสดีบิ๊กกี้นะคะสวัสดีเจ๊พลอยสตาร์นะคะสวัสดีเคมสวัสดีอ่า ผู้ใดหลายๆคนนะพี่น้องเนาะเจอกันห้าทุ่มนะคะออนสดแจ้วบองแล้วก็บะเขือคืนปอก บะเขือเปาะจากบออืมเพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นหนี้ข่อยกระจามไม่ข่อยไปเอาขึ้นดอกว่าแต่เป็นผู้ชายของสี่ลุยโหลดสี่ลุยนี่หมายถึงว่าขัดดอกอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่เอากับเขาแล้วคือเรายกหนี้ให้เขาแล้วขอแค่คุณแบบว่ามาลองเอาคนมาหลอกดากฉัน มันยุ่มมันย่อยยุสตา ดามันเยโบให้กูแน่บูมกูไม่อยากดามันเยลาติศิลานั่นดอกคนมักเก๋คนนั้นคนนี้รอๆดอกคนโตหน่อยๆคนอยากขยมต่อซุ้มโค้ยใหญ่ๆหน่อยนอ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้จะไม่ได้สิอยากอยู่นั่น
Come on baby
ได้ค่ะ ถือให้น้องโมค่ะถือมุมนี้
อันนี้ต้องมีคนเจ็บ
เห็นเหรอ
หมอมันจะเจ็บไหมคะเนี่ย
อ้าวเห็นเหรอเหรอ
ไม่เจ็บหรอกคะ
ไม่เจ็บหรอก
อยู่ไหนเนี่ยน้องโมอยู่ไหน
โมฉีดสดตลอดเลยไม่เคยประคบน้ำแข็งหรอก
นี่ไงนี่ไง
เอาพี่จะได้
เห็นว่าโมตัวเล็กน่ะ
พี่จะได้เดินเอาไปเก็บทั้งนั้นน่ะ
วันนี้นะคะตอนแรกก็ว่าจะไม่ฉีดแล้วแต่ว่าดิฉันก็หมอก็เลยจัดให้นะคะ
เรามาเสริมความสวยกันนะคะ
หมอเราจะฉีดตรงไหนบ้างคะหนูจะได้เตรียมตัว
เหนียงอย่างเดียวเลยค่ะ ตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ให้มันไม่มีน่าจะได้แบบนี่วีแบบนี้นะคะ
แล้วหมอก็พาหนูไปกินนั่นกินนี่ที่เกาหลีนะคะ
นะ
แล้วมันก็บวมขึ้นมาอีกเราต้อง
มือละหมื่นเบาๆ
มือละหมื่นนะคะ
หมื่นวอน
งามปฏิเก่ง
เท่าไหร่วะ กินไปสามแสนวอนอะ
เอามาบี
สามแสนวอน
สามพันกว่าสามแสนก็หมื่นนะวะ
ก็ใช่ไง ก็เกือบสามแสนวอนเนี่ยสองแสนเก้าอ่ะ
หลังจากนี้
จ่ายทีนี่โอ้โห
มามาตรงกลาง ขอบคุณค่ะ
หลบหมด
โอ้ยเหมือนจะฆ่าหมูเลยอะพี่แอน
อันเนี้ยเบาๆ แต่หน้าเขาวีอยู่นะ
โอ้ยโมหายมาหมดแล้ว พี่โมก็เคยฉีดแล้วนี่ใช่ป่ะ ตอนนั้นฉีดไปทีก็หน้าเรียวไปที
เงียบไปแล้วค่ะ
ไปกินผู้ชายมาทีก็อ้วนมาที
เก่งค่ะเก่ง
โดนเข็มเงียบอะ
ไม่กล้าพูดดัง
หมูโดนเข็ม
อยู่ๆก็เหมือนโดนปิดเครื่องอ่ะ
ปิดสวิตช์ไม่ได้ปิดเสียงนะ
พอดไว้ก่อน
ตามไปก่อน
บอกเฟซคนชมเสียงไม่ได้หาย
ห้ามทำหน้าเจ็บห้าม
ทำหน้าเจ็บสวยยิ้มยิ้ม
ทำหน้าพริมค่ะพริม
ยิ้มค่ะยิ้ม
ก่อนจือปาก
ตา
ให้จือปากตาแข็ง
ตาแข็ง
ทุกคนรักโมนะจ๊ะ รักนะ
ตา
โอ้ยจือปากจือไม่ไหวแล้ว จืออ๋อจืออยู่จืออยู่
เราต้องนิ่งนะคะ
เป็นไงคะเจ็บไหมเข็มแรกผ่านไป สบายมากเนาะ
หมอจัดให้สามเข็มเต็มสูบ
บูมอยู่ดีๆหมอก็จับกูฉีดหน้าแล้วบูมช่วยด้วย
แต่เลย
ไม่ได้เดี๋ยวโมต้องไม่เป็น
ไม่เจ็บนะ
เดี๋ยวโมต้องไม่เป็นกรรมการเดี๋ยวโมไม่สวย
แพ้ผู้เข้าประกวดได้ยังไง
หมอยอมไม่ได้เออเดี๋ยวแพ้บูมป้าแพ้บูมแพ้พี่มินอะไรอย่างนี้ ชนะเลิศ เฮ้ยฉีดไปก็คุยไปได้นะไม่ได้ห้ามคุยนะอยู่
ดูหน้าเลย
ดูเข็มปัก
ห้ามดิ้นแค่นั้นเอง
ปิดสวิตช์
ตัวเย็นตัวแบบว่า
เก่งแบบตัวสั่นเลยอ่ะ
ตัวร้อนเลยอ่ะ
แข็งบิด
ที่มันเก่งกับสั่นกึกกึกกึก
บิดบิดนวดนวดไอ้จือปาก จือปากตาแข็ง
ชูสองนิ้วก็ได้นะ ดูหน้าใกล้ๆเออ
ชูไม่ได้แล้วดูดินมไอ้มือเก่งอยู่ตรงนม
ดูเท้าหน่อยเท้า
ให้ดูเท้าเลย
เท้าเป็นไงบ้าง
ให้ดูทั้งตัว
ให้ดูตั้ง แข็งค่ะ
พูดได้
หมอทำไมมันเข็มใหญ่จัง
โมตัวเล็กไง
เป็นไงคะอย่าเพิ่งดิ้นนะคะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วด้วย
ปึ๊บ หมอเชื่อไม่อยากเลยไม่ยั้งเลยอะ นี่อะตาแข็งสู้ด้วย
อ่ะถามจริงๆค่ะบอกบอกผู้ชมไปตรงๆเจ็บไหมคะ
อืม
นี่ไม่เจ็บแต่กลัวเนาะบางคนที่กลัวเข็มมันก็กลัวแล้ว อันนี้เราฉีดสลายไขมันนะคะเขาเรียกอะไรนะคะโมเรียกอะไรลูก เขาเรียก meso fat นะคะก็เป็นแบบว่ายาฉีดที่สามารถช่วยลด ไขไขมันที่มันย้อยแล้วมันย้วยแล้วมันยืดเยอะแยะไปหมดนี่ให้มันหดไปได้นะคะ เอาล่ะเข็มสุดท้าย
ยังเหลืออีกเหรอคะ
ยังมีอีกเลยเนี่ย
ฉันเริ่มคางทูมแล้วนะคะ
ถึงได้ค้างเอง
นี่ใต้คางเองนะ
ตาลอยตาลอยเลยนะ
ไม่นางแบบไงต้องต้องต้องตามตึงตาตลอด
โอ้
เออ โมเดลโมเดลลุกโมเดล
พระเจ้า
พระเจ้า ปากเริ่มแข็งจือไม่ไหว
หาตรงที่ตานี่แหละค่ะ
ปากเริ่มพี่ตา พูดได้ดิ เขาว่าไงมา
ถามว่าแฟตราคาเท่าไหร่
นี่มีโปรห้าเข็มเก้าพันเก้านะคะปกติเข็มละสองพันห้า ห้าเข็มเก้าพันเก้า อุ้ยตกใจ
ชูสองนิ้วค่ะสองนิ้วสู้ตายค่ะ
การฉีดสลายไขมันนี่ก็ฉีดได้ทั้งตัวนะฉีดได้ทุกจุดเลยตรงไหนที่เป็นไขมันก็ฉีดได้หมดนะคะจะลดหน้าลดเหนียงลดแขนลดพุงลดขาก็ได้หมดนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ใหญ่ๆนะคะก็อาจจะแนะนำให้ดูดไขมันเลยดีกว่าแต่ถ้าอย่างหน้าเนี้ยนิดเดียวก็ฉีดฉีดเอา มันไม่ต้องพักฟื้นฉีดไปเสร็จก็บวมอยู่ สองสาม วันแล้วก็ยุบ หมดแล้วเหลือฉีดยาลดบวมนิดนึง
มี
ปัดแขนหน่อยปัดแขนหน่อย
เจ็บ
น่าน่าสงสาร
ทำหน้าแบบน่าสงสารมาก
นี่นะเจ็บตรงนี้
ฉีดยาลดบวมด้วยนะคะ
อยู่นิ่งๆนะคะ
ใช่ เจ็บน้อยกว่าการฉีดฮอร์โมนแค่นี้เองเสร็จแล้ว
เย้
ขอบคุณค่ะ ไม่เจ็บ <laughs>
ไม่เจ็บลงมาเป็นลม
โอเคพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ปุ่มเปิด
อ๋อหมอกหนูเริ่มมีหนังเหนืองกระไตแล้ว คางทูมนะคะ
เดี๋ยวดีขึ้นมันบวมอยู
หมอคะอันนี้ลูกค้าเหลือ่อีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใคร ไม่มีหมดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะดิฉันก็ตัวแบงค์สารพี่น้องเอ้ย เออซิลิโคนข้างอย่างก็ว่ากันไปหลายอย่างหลายแนวเหมือนยุ่มเหมือนย่วย ไม่เจ็บนะคะแค่แค่โอเค กินข้าวไม่ได้แล้ว หนูกินปลาร้าได้ปกตินะคะ
ได้ได้
ว่าว่าได้แล้วซอยเนี่ย พี่น้อง พี่น้องอาร์มอนิกฝากไว้สำนีแต่มันโดดแล้วเจอกันห้าทุ่มนะคะเพราะว่าไปซื้อกับข้าวไว้แล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าจะจะกินอะไรนะคะมะเขือคืน บ๊ายบายค่ะมายุมมายุย